ข่าวไม่เอา วิชาการไม่เอาเอา entertain เขาจะไล่ข้างหลังมาข้างหน้า อ่ะใช่ไหมร้องเพลงเป็นไงประทับใจไหมร้องเพลง ประทับใจเนาะปกติเราจะไม่ค่อยได้มีเวลานั่งร้องเพลงกันแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถจะทำให้เป็นไง เพลงเข้ามาอยู่ใน จิตวิญญาณของเราได้โดยที่ ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่บอกไงเช้าๆขึ้นมาเนี่ยเด็กมาถึงเนี่ยเปิดเพลงไปเรื่อยๆ เขามาเขานั่งอยู่ตรงไหนเขาก็จะซึมซับนะที่อารมณ์ร้อนๆก็จะอารมณ์เย็น ต่อไปอะไรอีก
ชอบ14ทศวรรษ
อ๋อ14ทศวรรษทำไมถึงชอบคะ มันดูน่าเบื่อนะมันนั่งฟังอย่างเดียวอ่ะ
มีความรู้สึกว่า ต่อไปเนี้ยมั่นใจว่าจะถ่ายทอดได้ดี
เออดีมากเลยอ่ะตบมือให้น้องหน่อยอันนี้นักวิชาการ <laughs> ต่อไปจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเรารู้แล้วว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเอกสารเราก็มี รายละเอียดเราก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ พี่อ้อยน่ะนั่งเขียนเนาะจากเล่มใหญ่ๆที่มันปึกๆเงี้ยเอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้คนเขาอ่านก็เลยแบบนึกอยู่ในใจว่าถ้าเราสั้นเท่าไหร่เราก็จะย่อแล้วเมื่อวานเรายิ่งย่อมากขึ้นเนาะเมื่อวานเราเอาขีดเฉพาะเส้นที่เราบอกว่าตรงนี้คือไฮไลท์นะส่วนรายละเอียดเนี่ยเราต้องการทำอะไรก็ต่อไปอะไรอีก
ชอบ TikTok ค่ะ
TikTok ดีมากTikTok นี่ก็เป็นการปรับเปลี่ยน แนวทางในการเรียนการสอนเนาะ
อันนี้แจกตอนไหน อันนี้แจกตรงไหน
มีอะไรอีกคะ แผนการสอน อันนี้วิชาการมาล่าสุด
ให้เขาเขียน เตรียมละ
<laughs> แผนการสอนก็จะดีก็ทำให้เราทำไมฮะ
แค่นี้ก็พอละ ถ้าสามมันจะน้อย ถ้าสามมันน้อยก็เลยให้เขาไปตัดให้
กลับมา รื้อฟื้น ความเป็นคุณครูที่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแผนของเราด้วยกระบวนการที่เขาเรียกอะไรเอาเทคโนโลยีเข้ามาใหม่ เอาวิธีคิดเข้ามาใหม่เดี๋ยว ค่อยๆพูดไปเราจะมีเวลาเราจะเสริมให้นะคะว่าครูที่ ต้องทันสมัยเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไร
อย่าง
ไหนสีชมพูมาครบสีเขียวมาสี
อย่าง ชมพู
นะคะ สีอะไรลูก เอาสีเขียวเขานั่งตรงนู้นป่ะ
มีผ้ามาไหมคะผ้านะคะขอผูกผ้าหน่อยค่ะ
<laughs> วันนี้คุณครูใส่สีชมพูสีประจำโรงเรียนเนาะสวยงามทุกคนเลย
เอาชมพูเลยค่ะมันจะได้เห็น แต่เสื้อสวยวันนี้
วันนี้เสื้อสวย เราก็ เอามาอีกคนนึงเอาตบมือให้หน่อย สีอะไรลูก
สีชมพูหรือเปล่า สีเขียวสีเขียว
ทุกคนพร้อมทุกคนพร้อม เดี๋ยวเรา ต้องรออีกไหมไม่ครบไหมคุณครูขา
เดี๋ยวไอ้ก็บอกวันนี้ต้องปล่อยเร็วแล้วเจ้าของวันเกิดจะพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
เขียวอายกมือหน่อยเขียวมีกี่คน หนึ่งสองสามสี่ ห้าคนสีเขียว สีแดงสีแดง โอ้โหเดี๋ยวต้องตัดคะแนนแล้วล่ะสีแดงไม่เห็นเลย เหลือกี่คน อ๋อ สีแดงเขามีงานที่ให้ผอให้ส่งอันนี้ต้องเรียกผอมา
สีแดงมีคนน้อยอยู่
สัมมนาซะละมั้ง <laughs> สีน้ำเงินมีกี่คน สีน้ำเงินมีกี่คนลูกหนึ่งคน สองคน สามคนโอเค เราก็ได้เวลาอันเหมาะสมที่เราจะดำเนินการกันเนาะมีแค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนนะคะเชิญค่ะ สาธุสาธุ อ่ะอีกคนนึง อ่ะทุกคนยืดออกตัวตรงหายใจลึกๆแม่เราจะสู่พิธีการ อ่ะเปิดเพลงที่รัก
ทุกคนออกมาลายล้อม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว อ่ะคุณครูทิพรัตน์วิรานันท์นะคะคุณครูสุภาพรทองโทน ร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะ วันเกิดอ่ะทุกคนลุกมาได้เลยสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
ดังฝันไป
ต้องขยับคนไม่ใช่ขยับกล้อง แต่อ้อยขยับนิดนึง
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดา ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ้าวขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ได้มีความสุขในการทำงานชีวิตครอบครัวราบรื่นสาธุสาธุ
Happy birthday both of you.
อ่าตอนนี้แจกขนมกันได้เลยนะคะ อ่า
เจ้าของวันเกิดแจกเพื่อนๆค่ะ
ยกไปเลยค่ะยกแจกเพื่อน ยังไม่หมดยังไม่หมด อ่ะน้องน้องน้องให้เพื่อนเลยอ่ะ เอาท่านรองอ่ะให้ท่านรองมอบท่านรอง อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวท่านรองจะมอบของที่ระลึก
สิ่งประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากปีดาตื่น ทำสิ่งใดก็ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy
เชิญนั่งที่เลยค่ะ เชิญนั่งรับประทานได้เลยค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณนะคะ เชิญนั่งรับประทานกันได้เลย เอาให้ทานตอนเบรก
เอาไว้ทานตอนเบรก ว่าเบรกไม่มีข้างหน้าเลย
ทานไปเลยทานไปเลยจะได้เสร็จเสร็จ
อ่า
อ่ะ
อ่า
ทานไปเลยดูไปเลยเนาะอ่ะ
เอาทานไปเลยดูไปเลยนะคะ
พร้อมกิจกรรมของเรา เลือกโต๊ะลูกเลือกโต๊ะ
เช้านี้ เช้านี้พี่มีของมาฝากหนึ่งชิ้น กำลังตื่นเต้นกับเค้กในมือเนาะเหมือนเด็กเลย ได้รับของถูกใจก็อยากทาน ดูบนจอนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าที่ Good Morning เช้านี้กับสมาชิกได้บทความต่อไปนี้ Power and money are fruits of life, but family and friends are roots of life. We can manage without fruit, but can never stand without roots. นี่คือไม่ต้องแปล นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ตัวสำคัญที่สุดเราเรียก root มนุษย์ทุกคนต้องมี root root แปลว่าอะไรคะ รากต้นไม้เนาะ เราเรียกว่า root มีทั้งรากแก้วรากฝอย ต้นไม้จะอยู่ได้ยืนต้นอย่างสง่างาม แต่กิ่งก้านสาขาผลิตดอกใบให้เราชื่นชม ต้องมี root ที่แข็งแรง และใครล่ะเป็นคนดูแล root ไม่ใช่ตัวเราเท่านั้น เรายังมีทั้งเพื่อน เรายังมีทั้งคนรอบข้างในชีวิตของเรา มีครอบครัว นะสวนกุหลาบเพชรบูรณ์เป็นครอบครัวที่สองของทุกคน เรากำลังสร้างเด็กของเราให้อบอุ่นในครอบครัวที่สอง ขณะเดียวกันเราก็ไม่ละเลยหน้าที่ให้เวลากับครอบครัวที่หนึ่งคือที่บ้าน และเรายังมีเพื่อนรอบข้าง friends friend ของเรานี่เยอะแยะไปหมด เขาเรียกกัลยาณมิตร นั้นเช้านี้ฝากด้วยว่า เราจะมีความสุขท่ามกลางเพื่อน แม้ผลต้นไม้จะไม่ผลิตดอกออกผลให้เราชื่นชม แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ ความมีเพื่อนที่ดี ความมี root คือรากอันหยั่งลึก root ของเราเมื่อวานก็คือวัฒนธรรมประเพณีองค์กรของสวนกุหลาบ ซึ่งกำลังแผ่กิ่งก้านกระจรกระจายไป เพราะนั้น root นั้นจะแข็งแรงเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับใครคะ เอามือไว้ที่อกเจ้าของขึ้นอยู่กับใคร
ตัวเราเอง
ตัวเราทุกคนปรบมือให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ กระดาษรูปมีไหมคะน้อง ค่ะ ค่ะ หนูอังคณา
อ่ะพูดไปก่อนน้องพูดไปก่อน
ค่ะ ตอนนี้เรามาทำกิจกรรมว่าครูดีนะคะศรีสวนเพชรบูรณ์นะคะครูดีศรีสวนเพชรบูรณ์ เราทุกคนเนี่ย ผ่านการเป็นนักเรียนมาแล้ว ตอนที่สมัยที่เราเป็นนักเรียนเราลองนึกสิคะเราอยากได้ครูชนิดไหน นะคะเราอยากได้ครูชนิดไหนที่มาดูแลเราและอะไรเรา มาดูแลปกครองมาสอนเราตอนนี้เราจะร่วม ระดมสมองช่วยกันแต่ละกลุ่มนะคะอันนี้สีชมพูมาแล้วใช่ไหมคะสีเขียว มีกี่ท่านคะ 5 6นะคะสีแดง สีแดงมา2เองเหรอคะ3นะคะและสีน้ำเงิน นะคะ สีน้ำเงินเยอะสีแดงจะน้อยนิดนึงแต่เป็นหัวกะทิทั้งนั้นเลยนะคะ งั้นให้ระดมสมองว่าทำ mind map นะคะ
เอาเขาส่วนตัวก่อนเขาเขียน
ให้เขียนส่วนตัวก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็
แจกกระดาษให้นะคะเมื่อกี้เนี่ย
อยาก
แจกกระดาษว่าอยากได้ครูชนิดไหน
ตอนเป็นเด็กๆ
นะคะ
เหมือนเราเป็นนักเรียน
ตอนเป็นเด็กๆเราชอบครูแบบไหนอยากได้ครูแบบไหน
ใครยังไม่ได้กระดาษคะยกมือ
หยิบผิดไม่น่าหยิบนี่เลย น่าหยิบสตรอเบอรี่ <laughs> นี่เป็นช็อกโกแลตบาง อ๋อขอบคุณ <laughs> อาจารย์แค่พูดก็ลอยมาแล้ว
จะมีสแตนที่จะให้ โชว์ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราถือกันได้
อันนี้น่าจะอร่อย
นะคะปรับเปลี่ยนได้
<laughs>
ค่ะค่ะไม่เป็นไร
เป็นน้ำตาล้วนๆ
หนูอัง เขียนแล้วยังว่าหนูอังอยากได้ครูเช่นไหนอยากได้ครูตัวเตี้ยๆแบบนี้ไหม
ผมชอบยำโล
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ระดมสมองรวมเอา กระดาษพรูฟนะคะ แต่ละกลุ่มไปเขียน mind map ออกมาว่าไง และเดี๋ยวเราจะออกมา present เตรียมตัวคนที่จะมา present ว่า พี่ก็อยากจะดูว่าน้องแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความคิดยังไงและครูที่คิดว่าเราจะเป็นครูชนิดไหน ครูที่ดีนั้นต้องมีอะไรนะคะ หาที่ข้างหลังที่วางพื้นก็ได้ค่ะ ถ้าเราเขียนมีอุปกรณ์มีสีมีอะไรไหมคะ ให้สีกระดาษเนี่ยนะคะ มันจะเลอะที่ผ้าไหมคะ สีมันจะซึมไปที่ผ้าไหมคะ วางที่พื้นไหมคะ
วางที่พื้นก็ได้ลูกแล้ววางเป็น mind mapping
ค่ะ
อยากจะห้องนู้นก็ได้ห้องไหนก็ได้ มีโต๊ะนะ
ถิ่นเราอยู่แล้วทำตรงไหนก็ได้